คุณว่าใครกันคะที่เป็นตัวกำหนดชีวิตของเรานะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้ลองมองย้อนกลับไปนะคะปีที่แล้วค่ะเราทำอะไรไว้นะคะและปีนี้เราเป็นยังไงเราจะเห็นเลยค่ะว่าเหตุและผลมันเชื่อมโยงกันค่ะอย่างเช่นว่าปีที่แล้วเราเลือกเข้าทำงานที่บริษัทนี้นะคะแล้วพอสิ้นปีได้โบนัสนะกลางปีได้ไปเที่ยวต่างประเทศเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศเพราะเราได้ทำงานที่บริษัทนี้นะคะในขณะเดียวกันบางคนอาจจะเจอที่เรื่องที่ไม่พึงพอใจเนาะชีวิตไม่พึงพอใจนะเงินเดือนไม่ขึ้นไม่ได้โบนัสนะทำงานก็ไม่ได้อะไรหรอกนะคะก็ลองย้อนกลับไปปีที่แล้วนะคะ ก็เราทำงานที่บริษัทนี้ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรืออาจจะทำมาตั้งแต่5ปีที่แล้วด้วยซ้ำนะแต่พอให้ย้อนกลับไปปีที่แล้วมันใกล้ๆเนาะย้อนกลับมาดูก็เพราะเราทำงานที่บริษัทนี้เราเลือกทำที่บริษัทนี้เราจึงได้ผลแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะกำลังเถียงว่าไม่ใช่สิฉันไม่มีทางเลือกฉันเลือกไม่ได้ถ้าฉันไม่ทำที่นี่ฉันก็ไม่รู้จะไปทำที่ไหน แต่นี่คือสิ่งที่คุณเลือกค่ะ คุณกำลังเลือกที่จะทำที่นี่คุณเลือกที่จะไม่ออกไปเสี่ยงคุณเลือกจะไม่ไปที่อื่นแต่นั่นไม่ได้บอกว่าเป็นความผิดนะคะ คุณเลือกยังไงไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะมันเป็นแค่ทางเลือกคุณเลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณบอกว่าต้องทำที่นี่นะคะเราเลือกที่จะทำที่นี่นะคะ เราก็ยังเลือกได้อีกว่าเราจะรู้สึกยังไงในการทำงานที่นี่เราเลือกความรู้สึกได้ เห็นไหมคะว่าเราเลือกได้ตั้งหลายอย่างแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่า ในชีวิตเราไม่ได้เลือกได้ทุกอย่าง 100% แต่ปอขอให้ โฟกัสไปที่สิ่งที่เราเลือกได้แล้วก็ควบคุมได้นะคะแล้วเราลงเข้าไปโฟกัสแล้วก็ควบคุมตรงนั้น ในเมื่อชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันส่งผลให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ในวันนี้ดังนั้นชีวิตที่กำลังจะก้าวต่อไปในอีกปีข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะแน่นอนว่าคุณสามารถเลือกได้อีกเหมือนกันว่าจะทำให้มันเป็นไปในทิศทางไหนแต่อย่างแรกคุณต้องเลือกก่อนพอคุณเลือกเรียบร้อยแล้วคุณค่อยไปหาวิถีทางที่จะทำให้ไปถึงจุดนั้นนะคะปอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะได้ไปถึงจุดที่ตัวเองสมปรารถนากันทุกคนค่ะ